สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับ กลุ่มของเรานะคะ วิชาพัฒนาการการเจริญเติบโตของเด็กนะคะวิเคราะห์พัฒนาการทั้งสี่ด้านจากงานวิจัยนะคะซึ่งงานวิจัยที่เราไป ค้นหามานะคะชื่องานวิจัยว่า ผลการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะที่เน้นท่าฤาษีดัดตนเชิงประยุกต์นะคะเพื่อพัฒนาการทางร่างกายของเด็กปฐมวัยเป็นปริญญานิพนธ์ของนงนุชพันทูลนะคะจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสำหรับทฤษฎีพัฒนาการนะคะที่ งานวิจัยชิ้นนี้ได้นำมาใช้นะคะเป็นของอโนกีเซลนะคะซึ่งเป็นนักจิตวิทยา ชาวอเมริกันนะคะ เป็น เป็นคนแรกที่สนับสนุนและอธิบายทฤษฎีเกี่ยวกับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กนะคะว่าการเจริญเติบโตของเด็กนั้น ทางร่างกายของเด็กมีอวัยวะหน้าที่แล้วก็อวัยวะต่างๆนะคะเป็นพฤติกรรมที่มีแบบแผนที่แน่นอนนะคะเกิดขึ้นเป็นลำลำดับขั้นนะคะประสบการณ์และสภาพแวดล้อมเป็นองค์ประกอบรองลงมาต่อจากต่อเติมส่งเสริม พัฒนาการต่างๆนะคะซึ่งกีเซลเชื่อว่า วุฒิภาวะจะถูกกำหนดขึ้นโดยพันธุกรรมและมีในเด็กแต่ละคนมาตั้งแต่เกิดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กแต่ละวัยมีความพร้อมในการทำสิ่งต่างๆได้นะคะถ้าวุฒิภาวะหรือความพร้อมยังไม่พร้อมนะคะยังไม่เกิดขึ้นก็ ถือว่าสภาพแวดล้อม ก็จะไม่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของเด็กนะคะ
สำหรับ พัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านร่างกายนะคะ ก็คือก็จะจากผลการวิจัยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เน้นเน้นท่าฤาษีดัดเชิงประยุกต์นะคะ สามารถส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กได้นะคะ ก็คือด้านการยืนการวิ่งแล้วก็การกระโดดของเด็กปฐมวัยนะคะ ผู้วิจัยที่เกี่ยวข้องอ่ะผู้ที่สนใจในการศึกษาพัฒนาการทางร่างกายนะคะของเด็กปฐมวัยสามารถศึกษาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับพัฒนาการความสนใจและความต้องการของเด็กนะคะ ส่วนด้านการพัฒนาด้านอารมณ์จิตใจนะคะ เด็กๆก็จะสนุกสนุกสนาน มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสยิ้มหัวเราะสนุกสนานกับกิจกรรมที่ทำนะคะ ส่วนด้านพัฒนาการด้านสังคมนะคะ เด็กก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ฝึกการเรียนรู้ที่จะควบคุมตนเองนะคะ แล้วก็ไม่กลัวที่จะทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกับเพื่อน รู้จักอดทนรอคอยค่ะสำหรับพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ ก็จะได้ทักษะด้านภาษาการสื่อสารของครูเด็กๆสามารถทำตามได้ ฝึกทักษะการฟังแล้วก็การสังเกตเปรียบเทียบ แล้วก็ท่าทางในการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของครูที่ให้ แล้วก็ฝึกการแก้ปัญหาค่ะ